บนครับน้อยจะให้ไว้ สองหางครับ บน
นั่นมันไม่ค่อยติดเลยนะ
บนครับ น้อยให้ไว้สองหางนะครับ บน น้อยให้ไว้สองหางครับ เดี๋ยวน้อยมาวงให้วันนั้นครับ แล้วอีกหางหนึ่งครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ แปดเจ็ดสอง
ล่างครับ ล่างครับล่างน้อยให้ไว้สองหางครับเดี๋ยววันที่สิบน้อยจะมาดูอีกทีว่ามันจะอยู่แล้วไม่อยู่ครับ ล่างครับน้อยให้ไว้สองหางครับ
ถึงใกล้ๆกันนะเดี๋ยวไม่พอ
สองหางวันนี้น้อยให้
ห้าแปด
แค่นี้ครับ
ห้าแปดหกแปด
ครับ เดือนเจ็ดหกแปดครับน้อยให้ไว้บนเจ็ดสี่ศูนย์ แปดเจ็ดสองครับล่างให้ห้าแปดหกแปดครับงวดนี้ครับของน้อยครับเดี๋ยววันวันที่สิบน้อยจะมาอีกทีว่ามันจะอยู่สองตัวนี้ จะอยู่เจ็ดสี่ศูนย์กับแปดเจ็ดสองไหมครับล่างห้าแปดหกแปดครับงวดนี้ครับ ถ้าอยู่สองตัวนี้เดี๋ยวน้อยจะมาวันที่สิบ น้อยจะมาโค้งสุดท้ายเลยครับมาวงบนให้หางหนึ่งล่างให้หางหนึ่งครับ
วันที่สิบสี่
วันที่สิบ สิบสี่ครับจะมาวงบนให้ครับวงบนให้หางหนึ่งครับล่างหางหนึ่งครับวันที่สิบสี่ครับของน้อยครับน้อยต้องขอโทษด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่เที่ยวที่แล้วน้อยเอาไม่อยู่ครับมันไปออกลาวแล้วก็ออกออมสินหมดครับ ขอน้อยขอแค่นี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับสวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย บนครับน้อยจะให้ไว้ สองหางครับบน
นั่นมันไม่ค่อยติดเลยนะ
บนครับ น้อยให้ไว้สองหางนะครับ บน น้อยให้ไว้สองหางครับ เดี๋ยวน้อยมาวงให้วันนั้นครับ แล้วอีกหางหนึ่งครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ แปดเจ็ดสอง
ล่างครับ ล่างครับ ล่างน้อยให้ไว้สองหางครับ เดี๋ยววันที่สิบน้อยจะมาดูอีกทีว่ามันจะอยู่แล้วไม่อยู่ครับ ล่างครับ น้อยให้ไว้สองหางครับ
ถึงใกล้ๆกันนะเดี๋ยวไม่พอ
สองหางวันนี้น้อยให้
ห้าแปด
แค่นี้ครับ
ห้าแปดหกแปด
ครับ เดือนจิตหกแปดครับ น้อยให้ไว้บุญเจ็ดสี่ศูนย์ แปดเจ็ดสองครับ ล่างให้ห้าแปดหกแปดครับ งวดนี้ครับ ของน้อยครับ เดี๋ยววันวันที่สิบน้อยจะมาอีกทีว่ามันจะอยู่สองตัวนี้ จะอยู่เจ็ดสี่ศูนย์กับแปดเจ็ดสองไหมครับ ล่างห้าแปดหกแปดครับ งวดนี้ครับ ถ้าอยู่สองตัวนี้เดี๋ยวน้อยจะมา วันที่สิบ น้อยจะมาโค้งสุดท้ายเลยครับ มาวงบนให้หางหนึ่งล่างให้หางหนึ่งครับ
วันที่